สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซนคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินจะนำคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับที่มีต่อน้องๆวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า ทีมชาติไทยนะครับที่เพิ่งเอาชนะไนจีเรีย สามต่อสอง เซตคว้าอันดับ สิบสาม ในวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับซึ่งสร้างความประทับใจและสร้างความดีอกดีใจให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ติดตามพวกน้องๆนะครับก็แอดมินเนี่ยคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะนำคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติมาให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเนี่ยได้รับชมรับฟังนะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับเขาบอกว่า Thailand ดินแดนแห่งรอยยิ้มและความหลากหลายฉันภูมิใจในตัวคุณมากสำหรับการทำงานเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนี้ คุณเป็นทีมที่เล็กที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้แต่พวกคุณสู้ได้ดีมากกับทีมที่ใหญ่กว่าจิตวิญญาณของคุณและหัวใจที่กล้าหาญขอแสดงความยินดีสำหรับชัยชนะที่ สิบสาม ของประเทศของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับประเทศของคุณจะต้องภูมิใจในตัวของพวกคุณมากเช่นกันฉันจะสนับสนุนพวกคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับไนจีเรีย strong Thailand smart ชื่นชมทั้งสองทีมและขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมานะครับเกือบหัวใจวายฮ่าฮ่าฮ่าเกมนี้ยอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยและไนจีเรียด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับฉันชอบปฏิกิริยาของทีมไทยเมื่อพวกเขาทำคะแนนได้ขอบคุณที่ทำให้ฉันยิ้มได้และมีความสุขเสมอที่ได้ดูวอลเลย์บอล คอมเมนต์ต่อไปนะครับยินดีด้วยไทยแลนด์และกลับมาแข็งแกร่งขึ้นในการแข่งขันครั้งต่อไปของคุณฉันจะดูเกมในอนาคตของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับอย่ายอมแพ้ยินดีด้วยไทยแลนด์สุดยอดมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับนักกีฬาทุกคนสามารถเปลี่ยนตัวได้บ่งบอกถึงแนวทางปฏิบัติที่ดีทุกคนมีความยืดหยุ่นแม้ว่าร่างกายจะเล็กลงเล่นสูสีกับทุกทีมดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเกมดีเล่นดีทั้งสองทีมขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยฉันชอบที่จะเห็นความทุ่มเทความหลงไหลและรอยยิ้มของคุณ อนาคตที่สดใสอยู่ข้างหน้าคุณทำต่อไปกอดใหญ่สำหรับลิเบโรโนสิบสี่แม้ว่าคุณจะตัวเล็กกว่าผู้เล่นคนอื่นแต่คุณสู้ได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับ คุณทำให้ฉันและหลายคนภูมิใจในทีมของคุณ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการทำให้คนทั่วโลกสนใจทีมชายไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยินดีด้วยประเทศไทย ฉันภูมิใจในตัวคุณ คุณคือคนรุ่นใหม่ของทีมไทยแลนด์ในอนาคต คอมเมนต์ต่อมานะครับ อัศจรรย์ไทยแลนด์ นักรบหนุ่ม แชมป์ตัวจริง ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม เกมกั้นหายใจ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ประเทศไทยน่าจะเป็นทีมที่ดูอ่อนสุดในทัวร์นาเมนต์ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นทีมที่ทำงานหนักที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ น่าภูมิใจ ไทยแลนด์และไนจีเรีย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากที่ทำให้พวกเรามีความสุข ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ และมอบพลังให้คุณสู้ต่อไป ภูมิใจในตัวคุณทีมไทย และเคารพในทีมไนจีเรีย ผู้คุณก็เป็นทีมที่ดีเช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอคารวะดวงจิตด้วยใจ ก้าวไปข้างหน้าเพื่อชัยชนะ ทีมไทยเล่นดีขึ้น เหมาะที่จะชนะแฟนชาวไทย Go Thailand ตอนนี้เราภูมิใจในตัวคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ Thailand ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง และภูมิใจในทีมของคุณมาก ขอบคุณที่ให้ความสุขกับประเทศไทย รักทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูสิ ทีมไทยเก่งมาก ยินดีด้วย และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับเขาบอกว่า Thailand เบอร์สอง เซตเตอร์ที่ดีที่สุด ว้าว เขาสมควรได้รับมัน และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลต่างชาตินะครับที่คอมเมนต์ถึงน้องๆ ยู สิบเก้า นักวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าชนะใจแฟนๆชาวไทย แล้วก็ชนะแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติด้วยนะครับ พี่ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆต่อสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็จะติดตามในการแข่งขันครั้งต่อไปนะครับผม